โอ้โห สุดยอดเลย
ไก่
ไก่หนึ่งตัว สุดยอดเลยนี่แหละครับผม เมนูเด็ดเนาะ สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวได้แคป นี่พี่น้องมากินข้าวเมนูมื้อเย็นโอเคครับตักแค่นี้ก่อนนะครับผม เด็ดร้อน พริกไทยเนาะ เนื้อเปื่อยดี โอ้วันนี้จารย์สุขมีเมนูเนาะว่าจะทำไก่ใต้น้ำนะครับผมนี่เป็นไก่บ้านนะพี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาต ไปนั่นก็เนาะสับก่อนสับเป็นตอนเป็นชิ้นก่อนครับผมเดี๋ยวไปหาเครื่องเคียงก่อน วันนี้เมนูไก่ใต้น้ำนะครับเดี๋ยวมากิน เมนูกับข้าวมื้อเย็นเนาะ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนนะครับผมทุกท่าน เคียงก็จะมีข่าตะไคร้นะครับผม นี่เนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักกะเพราหอมผักชีโรยหน้านะครับผมแล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เด้อพี่น้อง ขาดไม่ได้นี่ พริกไทยเม็ดเนาะเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อน นี่พริกไทยเม็ด นะครับผม พริกไทยเม็ดพริกไทยดำนะครับผมใส่พริกไทยดำมันจะเผ็ดร้อนนะครับ ไก่ก็สับไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตสับก่อนนะครับผม ขออภัยครับขออนุญาตตำเครื่องเคียงก่อนนะครับผมตำเครื่องเคียงพริกแกงก่อนนะครับจะทำการปรุงก่อนครับผม นี่เนาะ ไก่ใต้น้ำ ทำการปรุงก่อนนะพี่น้องนะ นี่เนาะ เครื่องแกงตำใหม่ๆเลย เทลงไป เครื่องแกง <coughs> น้ำล้างครก ต้องใส่น้ำล้างครกด้วยนะครับผม น้ำมันหอย อันนี้ <coughs> คือ จารย์สุขไม่ได้ตวงนะครับผมปรุงตามที่แบบ เคยทำเนาะ นี่ครับเกลือ เทใส่ไป ก็คือ ตวงช่างตวงนี้ก็คืออยู่ในนั่นอยู่แล้วเนาะจารย์สุขทำบ่อยแล้วนะครับผม รสดีนะครับผม รสดี ชู โอ้นะครับ น้ำปลา ใส่ทุกอย่างนะครับผมใส่อย่างละน้อยอย่างละหน่อยเนาะ นะครับ
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะครับผม ใส่ทุกอย่างใส่อย่างละหน่อยนะครับโอเค คนก่อนครับผม อนุญาตคนเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ไม่ใส่ขมิ้นอย่างเดียว
ไก่บ้านครับ ไก่บ้านเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเทใส่ หม้อนึ่งเนาะพี่น้อง ตักใส่หม้อนึ่งนะครับผม ตักใส่หม้อนึ่ง ตักใส่หม้อนึ่ง
น้ำ
น้ำล้างครก
อืม
นี่ครับน้ำล้างครกใส่ด้วยพี่น้อง ปุ๊บไม่ต้องคนนะครับ
เดี๋ยวมันข้าว
น้ำข้าว
แล้วฝา
ปุ๊บ
โน่นฝา
เอาไปครับ
ร้านนี้นวล
ตั้งเตาก่อนปุ๊บ
ฮะ
โอ้
มันเล็กกว่าแล้วพ่อ
เล็กกว่าเนาะ ไก่ใต้น้ำ โอเคครับผมเดี๋ยวรอสักประมาณ2น้ำเนาะ2น้ำเดี๋ยวมาชิมอีกที่หนึ่งนะครับผมถ้ายังไม่เปื่อยก็ตามน้ำนะครับผมโอเคครับเดี๋ยว มารับมาชมมาชิมดูด้วยกันอีกที่หนึ่งครับผม ไอ้น้ำกำลังขึ้นเลยครับ ใช้เตาถ่านเนาะ เตาถ่านนี่มันจะร้อนดีมากเลยนะครับผมทุกท่าน จะร้อนแบบ ทำให้ ไก่เราเนาะ เปื่อยง่ายเนาะนะครับผม นี่ครับ ช่วยงานครับช่วยงาน
ไอ้นี่มันก็เต็ม
เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำสองก่อนนะครับผมโอ้อีกน้ำสองนี่กำลังดีเลย ถอยเดี๋ยว อีกน้ำสองนี่พอดีเนาะ ไม่ได้เอาในคนเนาะ สต็อปไป เดี๋ยวจะคนก่อน เดี๋ยวน้ำสองใส่ก่อนนะครับ โอ
<laughs>
เค นะครับสองน้ำพอวันนี้ นะครับ ใส่สองน้ำ เดี๋ยวผักเราเตรียมไว้ก่อนนะครับโอเคครับ โอ้โห น้ำร้อนนะระวังนะครับ เดี๋ยวชิมก่อน เข้มข้นดีจัง ผักของเราใส่ลงไปเลยครับผม เริ่มมืดแล้วนะครับผม เราจับตั้งแต่วันเนาะ ลองดูครับ พี่น้องโอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับผมโอ้ โห สุดยอดเลย
ไก่ตัวนึง พี่น้อง
ไก่หนึ่งตัว สุดยอดเลยนี่นะครับผมเมนูเด็ดเนาะ
เอาอีกไหม
ได้ลูกเดี๋ยว แคป
เอาอีกไหม
สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวได้แคป นี่พี่น้องมามามากินข้าวเมนูมื้อเย็นโอเคครับตักแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีอีกรอบนึงครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นครับผมไก่ใต้น้ำเนาะ
สวัสดีค่ะ
กินร้อนๆเลยพี่น้อง
ไก่ใต้น้ำ
เมนูไก่บ้านใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แอบสุกลองเลย กลมๆเนี่ย ลูกใคร
มาแล้ว
แมว มาละ เอาให้เขาหน่อย เผ็ดร้อน พริกไทยเนาะ
ก็เผ็ดนี่
เนื้อเปื่อยดี ลั่นดีละ ไก่บ้านทำอะไรก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปใต้น้ำไปต้มไปซั่วไปแกง
ละลายในปากเลย สูตรนี้ค่ะ
ตรงนี้มัน เปื่อยดี เนื้อมันร่อนนะครับ เห็ดน้ำพออุจุหน่อยเนาะ พอดีนะ
กินก็ข้าวเจ้าก็แซ่บนะ เอาแบ่ง
กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็อร่อย
แบ่งตับ ไก่อ่อนนี่เนาะ
ไก่อ่อน ไก่แก่ก็ได้นะมันไปทำใต้น้ำเนี่ย ไก่แก่ ไก่ชนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเปื่อยดีเลย เนื้อจะเยอะ แซ่บๆเผ็ดเผ็ด เผ็ดร้อนพริกไทยเม็ด
ตีนมันก็เปื่อยเนาะ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ